กราบนมัสการและขอโอกาสแด่หลวงพ่อพระอาจารย์เมธินธรรมวีโร แล้วก็ขอโอกาสแด่เพื่อนสัทธมิกทุกรูปพระพันเต แล้วก็สามเณรด้วย ก็มีโอกาสได้มาสัมโมทนียกถา ซึ่งหลวงพ่อก็ได้มา แบ่งหน้าที่ไว้ว่าวันนี้ให้อาตมา มีโอกาส ที่จะมาขึ้นพูด ทำความเข้าใจในธรรมะในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นคุณโยมก็เอามือลงนะ นั่งตามสบายไม่ต้องเกร็ง เอามือวางไว้บนตัก นั่งจะหลับตาลืมตาก็ได้ ถ้าหลับตาก็ไม่ค่อยจะดีนะเดี๋ยวเราจะง่วง นะ ก็เป็นแบบกันเองกันเองนะ ในการฟังธรรม นั่งขณะนั่งเราเนี่ย เรารู้สึก ทำความรู้สึก ทุกคนมีความรู้อยู่ ความรู้สึกเนี่ย มีกันทุกคน ไม่ว่าจะเป็นวัยไหน สภาพความรู้สึกตรงนั้นแหละเขาเรียกว่าเป็นตัวนามธรรม แต่เป็นนามธรรมนี่มันจะลึกไปหน่อยนะ ก็คือมันคือเป็นจิตใจ วันนี้ปัญหาในสังคมประเทศชาติหรือครอบครัวเนี่ย ทุกคน ประสบปัญหาต่อเรื่องจิตใจนะคุณโยม ทุกคนไม่เคยมาทำความเข้าใจ ในสภาวะความจิตใจของเรา ทีนี้พอเราไม่ทำความเข้าใจ เราก็ไม่รู้จัก เห็นไหมคุณโยม ตัวเอง มีอิริยาบถร่างกายเป็นอย่างไร ความรู้สึกนึกคิดของเราเนี่ย เป็นอย่างไรบ้าง ทั้งดี ทั้งสุข ทั้งทุกข์ อารมณ์ทั้งหลายเนี่ย มันเป็นตัวทำให้จิตใจเรามันไหวนะคุณโยม จิตใจเราเนี่ย ที่มันไหวเนี่ยเพราะ เราไม่มีสิ่งที่ควบคุมเขา อะไรคือสิ่งที่ควบคุมจิตใจ นั่นก็แปลว่าเราก็ต้องมาฝึก ว่าถ้าจิตใจเราไม่มีสิ่งที่ควบคุมเนี่ย อาตมาดูแล้วนะ คนเรามันจะเครียด เครียดไม่มีวันจบสิ้นเลยคุณโยม เพราะว่ามันวางไม่ได้ จิตใจคือนะ เพราะว่าเราไม่เห็นตามความเป็นจริง ฉะนั้นความสุขของทางด้านจิตใจเนี่ย ที่เราสวด กันเนี่ย สุขสามอย่างตรงนี้เนี่ย เขาเรียกสุขที่หนึ่งเนี่ย คือสุขด้วยตัณหา สุขในกามคุณโยม คือเบื้องต้น สุขในกาม อย่างที่สอง สุขในพรหมวิหารคุณโยม หาก พวกเราเคยได้นั่งสมาธินะ เราจะเห็นว่าความสุขตรงนี้เป็นความสุข แค่อยู่เฉยๆคุณโยมก็มีความสุขความสงบ ส่วนสุขที่สามเนี่ยเขาเรียกว่าสุขด้วยการละกิเลสเป็นสุขด้วยมรรคด้วยผลนะเป็นความสุขของพระอริยเจ้า อันนี้มันเป็นผลนะคุณโยมความสุขทั้งสามเนี่ยมันเป็นผลแต่ว่า เหตุของมันเนี่ยที่จะให้ถึงผลเนี่ยมันมีอยู่ การสร้างเหตุของเราเนี่ย ต้องสร้างให้ถูกต้อง หน้าที่ของเราคือการสร้างอย่างเดียวสร้างเหตุ การสร้างเหตุเนี่ย สร้างยังไง เราบางทีมีพฤติกรรมที่มีความเป็นอัตตาเนี่ยคุณโยม เหมือนเรามาทำบุญ เราคาดหวังในบุญไหม เรายังมีความพอใจในบุญไหม จริงๆบุญนะคุณโยม เราทำเนี่ย เพื่ออะไรเราต้องตอบตัวเองให้ได้ หรือให้ผู้คนยอมรับ ให้เป็นที่ยกหน้าถือตาหรือใช่หรือไม่ อันนี้เราแปลว่าเราทำด้วยกิเลสเนาะ แปลว่าเรามัน ต้องศึกษาดูว่าบุญเนี่ย ถ้าเราปรารถนาความสุขที่อาตมาบอกสามอย่าง สุขที่แท้จริงคือสุข คือทำบุญ แต่ไม่มีบุญ คือเข้าใจไหมคุณโยมไม่มีบุญคือเราทำแต่ว่าสิ่งที่เราทำเราไม่ได้คาดหวังในบุญ อันนี้คือบุญที่บริสุทธิ์นะคุณโยม คือมันหมดอัตตาตัวตนไง คือวิปัสสนาเนี่ยมันต้องเข้าใจก่อน เรื่องอัตตาตัวตนรูปนาม ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน ถ้าเรายังมีความเป็นอัตตาตัวตนบุญของเราเนี่ยมันไปเพื่อสิ่งหนึ่ง เพื่อให้สิ่งสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งหนึ่ง ฉะนั้นวัฏฏะเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันไม่จบสิ้นคุณโยมมันก็จะเวียนวนอย่างเนี้ยทำบุญก็ไปรับผลของบุญ ก็ไม่จบเนาะคุณโยม แต่ตอนเนี้ยสุขของเราเนี่ย สุขเบื้องต้นเนี่ย กามภูมิเนี่ยเขาเรียกว่าสุข เราต้องอาศัยอารมณ์ในการเสวย ทุกครั้งบางทีเรามีความไม่สบายใจเนี่ย เดี๋ยวนี้ผู้สูงอายุ <laughs> ก็มีเพื่อนคือมือถือนะมี Facebook มี LINE แก้เหงาอันนี้คือเป็นความสุขของคุณโยม เราได้คุยได้สัมผัสเนี่ยนี่คือเป็นความสุขของเรา เป็นความสุขของกามภูมิคุณโยมเพราะขณะที่เราเสพในสิ่งสิ่งนั้นคุณโยม แต่ถ้ามันไม่เป็นไปเพื่อทำนะ แปลว่าขณะจิตขณะนั้นน่ะ เรากำลังสร้างภพใหม่อยู่ กำลังก่อสร้างภพใหม่ไปในตัวอยู่ ทุกความนึกคิดทุกการกระทำทุกคำพูดแปลว่ามันสร้างภพสร้างชาติอยู่ และในตรงกันข้ามมันกลับรับผลของกรรมนะคุณโยม ทุกคนเนี่ยที่มานั่งเนี่ยทุกคนมีบุญเก่าเนาะ มีบารมีเก่า ทุกคนมีศรัทธาที่จะมาวัดที่มาฟังธรรมเนี่ยทุกคนมี แต่ว่าความสุขตรงนี้คุณโยมเราต้องเข้าใจว่าสุขในคนนี้มันเป็นสุขจอมปลอม มันไม่ใช่สุขของจริง คือสุขโดยการเสวยเนี่ยมันเป็นแค่ความสุขในเวทนา เขาเรียกอารมณ์สุขและถามว่าสุขนี้เที่ยงไหม ในเมื่อสุขนี้มันอยู่ได้ไม่นานในที่สุดมันก็ต้องพบเจอกับความทุกข์ ทั้งสุขทั้งทุกข์มันเป็นของคู่กัน เราฐานะ อาตมาก็ชี้แนะเนาะ ในเมื่ออาตมามีโอกาสอาตมาก็อยากให้คุณโยม สร้างความพอใจรากฐานก่อนเบื้องต้นว่า เราต้องพอใจ ในการให้ทานรักษาศีลนะ พยายามอย่าใช้ความอยากที่จะทำ เพราะฐานของความพอใจนำมาซึ่งความสุข อันนี้แปลว่าเราสร้างความพอใจเป็นตัวฉันทะแล้วเป็นตัวเบื้องต้นแล้ว เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เริ่มองค์ประกอบของการจะสร้าง สัมมาทิฏฐิคือสร้างความเห็นให้ถูกต้องในบุญก่อน เข้าใจไหมคุณโยมพอเข้าใจนะนี่ใช้ภาษาแบบ ง่ายๆแล้วเนาะ ง่ายๆแล้วก็มีโอกาสก็พยายามจะสื่อว่า คืออาตมาเนี่ยก็ให้ความเข้าใจว่า ไม่งั้นเราจะหลงประเด็นในบุญคุณโยมเราทำบุญ แปลว่าเรามีความอยากมีอัตตาตัวตนเนี่ย ไปเพื่อให้คนรอบข้างยอมรับ ใช่ไหมคุณโยม ยิ่งบริจาคมีชื่อมีป้ายเขียนเป็นไงคุณโยมยิ่งอัตตาโตใช่ไหม อันนี้มันไม่ใช่นะคุณโยมมันต้องก็คือเราทำบุญอาตมาชี้แนะว่าเราต้องทำให้พ้นบุญ เราทำให้มันพ้นยังไงก็ต้องว่าเราก็ต้องมาสังเกตว่า ถ้าใจเรามีความพอใจเนี่ย อันนี้แหละคือเขาเรียกว่าเป็นฐานของบุญละ แต่อย่าใช้ความอยากนะแต่ตอนนี้ ความอยากกับความพอใจเนี่ยมันจะคล้ายๆกันอยู่ คือมันก็ทำเหมือนกันแหละ เราต้องสังเกตอาจจะนี้แหละจิตใจของเราเนี่ยเราต้องมีสิ่งควบคุมเขา การที่ควบคุมเขาได้เนี่ยเราก็ต้องฝึก เรานั่งเนี่ย สภาพเรารู้มันอยู่ การที่เรานั่ง ทุกสรรพสิ่งเนี่ยที่เมื่อกี้ที่พิจารณาว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอเนี่ย เรานั่งเฉยๆความไม่เที่ยงเขาก็ปรากฏชัดอยู่ วันหนึ่งเรากลืนน้ำลายวันกี่ครั้ง เรากระพริบตาวันกี่ครั้งวันหนึ่งความรู้สึกนึกคิดเราภายในร่างกายเราหัวใจเราเต้นวันละกี่ครั้ง อิริยาบถที่เราไม่เคยดูเลยเนี่ยมันกี่ครั้งที่เราเปลี่ยนเห็นไหมคุณโยม คือเราไม่เคยใส่ใจตอนนี้ พอมันมีความไม่เที่ยงเนี่ย แปลว่าสิ่งนั้นเนี่ย มันมีสภาพเป็นทุกข์ใช่ไหมคุณโยม เพราะว่ามันทนไม่ได้เนาะ ความสุขทุกข์มันก็อยู่มันก็ในที่สุดมันก็แปรเปลี่ยนไปมันก็เป็นความเป็นทุกข์ ในเมื่อความเป็นทุกข์มันทนอยู่ สภาพเดิมไม่ได้เนี่ย มันใช่เราไหมคุณโยม ใช่อัตตาเราไหม สัพเพธัมมานัตตา แม้ธรรมทั้งปวงแม้เราปฏิบัติธรรมในสติที่เราฝึกเนี่ยมันก็เป็นความเป็นอนัตตา ทุกสรรพสิ่งมันมีความไม่เที่ยงในความเป็นทุกข์ เราเข้าใจเราได้ยิน เราทุกคนมีอายุการมากพอแล้วฟังครูบาอาจารย์เทศมาหมดแล้ว เราก็เข้าใจว่ามันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตา แต่ทำไม เรายังถือตัวถือตน ทำไมเรายังถืออัตตาอยู่คุณโยม ทำไมมันไม่ยอมลดความอหังการลงมา คนเรานะคุณโยมบุญตรงนี้นะมันบุญต้องฉลาด เราต้องฉลาดในการสร้าง ฉลาดในการดูลมหายใจฉลาดในการเดินในการยืนในการนั่งในการนอน ไม่งั้นเราก็จะเป็นคนที่ใช้ชีวิตโดยปกติไปโดยที่เราไม่มีความฉลาดที่มาเรียนรู้ภายในตนเองเลย ใช่ไหมคุณโยม บุญ แปลว่าเราต้องทำ แต่ว่าเราทำเนี่ย เราอาศัยว่าบุญตรงนี้แหละ ไปเพื่อความไม่มีบุญ
พระคุณเจ้านะ สำอวนคือกถาเนี่ยไม่เลย15 นาทีนะตอนนี้
ครับผมครับ
12 นาที
ครับผมครับ ก็ไว้มีโอกาสเนาะเพราะว่าธรรมะภาคปฏิบัติเนี่ย มีโอกาสที่ได้คุยคุณโยมมันก็ คือให้ความกระจ่างความเข้าใจเนาะ แล้วก็บุญกุศลตรงเนี้ย อาตมาก็ขออนุโมทนาบุญนะ ทุกคนอาศัยความสุข อาศัยความทุกข์ทำความเข้าใจทำความเข้าใจในความสุขความทุกข์ก่อน เราก็จะค้นพบในสุขที่แท้จริงอาศัยบุญก่อนอาศัยตัวตนในการปฏิบัติก่อน หรือเบื้องต้นนะคุณโยมอาศัยตรงนี้ก่อนแต่ว่า มันไม่ใช่สิ่งที่เรามานึกคิดเอาเนาะมันต้องมีความเจริญอยู่บ่อยๆทำความเพียรอยู่บ่อยๆมีสติฝึกฝนอยู่บ่อยๆแล้วธรรมะของพระพุทธเจ้า อยู่ในใจเราทุกคนนะอันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะก็ ขออนุโมทนาบุญก็ขอบุญกุศลนี้ จงเป็นเหตุเป็นพลวปัจจัยส่งเสริมให้คุณโยมมีการปฏิบัติธรรมง่ายสะดวกมีความรู้ความเข้าใจในพระธรรมอย่างยิ่ง มีความสุข แผ่ไปถึงครอบครัวทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ สาธุ สา